แล้วก็ชอบความที่เป็นอาร์ตของ กำแพงอะค่ะ แล้วก็เลยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไว้อยู่เรื่อย แล้วก็คิดว่า เอ๊ะวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำอะไรให้กับพิษณุโลกดี เราก็เลยมาดูว่า ในซอยเนี้ยคือเป็นซอยส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ถนนนี้เราก็ทำเองนะคะ แล้วกำแพงเนี่ยมันเป็นของทั้งสองที่ดินนี้เท่านั้นนะคะ ก็เลยคิดว่า ความที่เป็นคนชอบศิลปะ นะคะ เลยคิดว่าตอนนี้มันเป็นเทรนด์ของการถ่ายรูป เราเองก็ชอบถ่ายรูปนะคะ เราก็เลยคิดว่าเอาส่วนนี้ มาเป็นการ มอบความสุข บนผ่านภาพวาด บนกำแพงของโกไอซ์เนี่ยให้กับคนพิษณุโลกนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ เราเนี่ยมีจุดเช็คอินเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เพราะตอนนี้บริเวณนี้มันเป็นส่วนของพระราชวังจันทร์โรงน้ำแข็งโกไอซ์ก็อยู่ในวังของพระราชวังจันทร์นะคะ ก็เท่ากับว่าเราก็เป็นสาวชาววังกันเหมือนกันนะคะ เราก็เลยขออนุญาต มอบ ความสุขจากภาพวาดบนกำแพงโกไอซ์โดย เราได้คิดคอนเซปต์ก็คือการทำอัตลักษณ์ของพิษณุโลกนะคะ แล้วก็มีเรือนแพมีสะพานทั้ง4สะพาน แต่ขอบอกว่าอาจจะหาสะพานนเรศวรปัจจุบันไม่เจอนะคะ เพราะเราต้องการให้มันเป็นอัตลักษณ์ของเรา เราก็เลยเอาสะพานนเรศวรอันเดิมค่ะ มาวาดนะคะ แล้วก็เราก็เอาวิถีของเรือนแพมา แล้วก็มี
สร้างถนน street art ตรงนี้ขึ้นมาจากแรงบันดาลใจอะไร ก็อยากจะเล่าความเป็นมาของรูปการท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกสักเล็กน้อย เมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีถนนมา ไม่ได้มีถนนมาถนนเราสิ้นสุดเลยวัดใหญ่มาเล็กน้อยเท่านั้น พิษณุโลกเนี่ยเรามีคำถามมาตลอดว่าตรงไหนคือจุดท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลก จากคำถามนี้ก่อน ก็หลายคนมาคุยกันฉันบอกว่าน่าจะเอาวัดใหญ่เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว วัดใหญ่เป็นแหล่งรวมการท่องเที่ยวก่อนมาตรงวัดใหญ่แล้วจะไปไหนค่อยขยับเราก็เลยมาดูกันว่าจากวัดใหญ่ไปไหนบ้างแล้วบอกว่าจากวัดใหญ่ไปวังไปสู่วังลูปการท่องเที่ยวก็หมายความว่า นับจากวัดใหญ่มาพระราชวังวังจันทร์เสร็จแล้วไปวัดตาปะขาวหายซึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะซึ่งเป็น สถานที่ที่ตาประเขาหายมาสร้าง พระพุทธชินราชความหมายของเราเป็นไงแต่ความฝันสมัยโน้นนะ โอ้โหมันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยในการที่จะทำรูปการท่องเที่ยวมาตรงนี้นะทั้งงบประมาณทั้งอะไรสะพานที่จะเชื่อมโยงไปพระราชวังจันทร์จะต้องทำอย่างไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ด้วยความมุ่งมั่นของคนพิษณุโลกเทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ทำให้โครงการนี้เกิด เราบรรจุไว้ในแผนของเทศบาลว่า จากวัดสุวรรณจะต้องเกิดให้ได้และถนนเส้นนี้จะต้องเรียบตรงนี้ไปถึงวัดป่าประขาวหายนะคะก็เกิดโครงการนี้ขึ้นแต่ใช้เวลา ยาวนานมากเกือบ 20 ปีนะคะงบประมาณที่จะสร้าง สะพานนี้ก็ได้งบจากกรมทางหลวงมาสร้างนะคะเส้นนี้กว่าจะได้นะคะต้องทำความเข้าใจกับกรมศิลป์เยอะมาก จากชุมชนที่เราจะต้องผ่านตรงนี้ก็เยอะมากนะคะ โอ้โห กว่าจะมาตรงนี้ได้ก็ต้อง เป็นบุญของพิษณุโลกนะคะที่โรงน้ำแข็ง ศรีมุจไพโรจน์โกลด์ไอซ์เนี่ยอยู่ที่นี่ด้วยแล้วลูกท่านแล้วก็ มีเจตนารมณ์อันเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างแหล่งท่องเที่ยวที่นี่เพราะฉะนั้นถนน street art ตรงนี้เกิดถูกที่แล้วค่ะเกิดถูกที่เพราะที่นี่คือ loop ของการท่องเที่ยวเมื่อสักครู่ก็คุยกับท่านนายกเหมือนกันนะคะว่ายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่าเราจะมาร่วมมือกันบริหารจัดการเส้นทางนี้อย่างไร กรมเจ้าท่าอนุญาตแล้วเพราะไม่ได้รุกล้ำกรมศิลป์เราก็ไม่ได้ขุดคุยเพราะฉะนั้นตรงนี้เกิดลูปของการท่องเที่ยวอย่างสมบูรณ์แบบ
นะคะด้านนี้จะเป็นงานแข่งเรือประจำปีของเรา
เดี๋ยวเชิญท่านนายกถ่ายเขาหน่อยครับตรงนี้ภาพนี้นะครับ
เดี๋ยวจะมีไก่อยู่ค่ะ อันนี้จะเป็นรถ นำเที่ยวของเราตอนปัจจุบันนี้นะคะ คือความที่ชอบวิถีของคนก็เลยใช้คนเยอะๆแล้วอันนี้จะเป็นพวกฝรั่งที่ว่ามาท่องเที่ยวตอนกลางคืนนะคะ สำล้อแล้วก็ฝรั่ง บ่งบอกถึงการท่องเที่ยวของเรา ค่ะอันบนนี้จะเป็นวัดราชบูรณะ บอกว่าเป็นแบบเดิมนะคะเราต้องการเป็นอัตลักษณ์เพราะนี่เป็นวัดราชบูรณะ ส่วนด้านนี้จะเป็นสถานีรถไฟพิษณุโลกนะคะโอเคอะค่ะ อันนี้เป็นรถนำเที่ยวที่เดินลำบากอ่ะ อันนี้เป็นรถข้าวหมูรถไม้นะคะ ก็มาจากบ้านตากอะไรเงี้ยก็จะเป็นของโกไอซ์นะคะ แต่ยังบ้านเป็นแค่ข้าว นะคะอันนี้ก็จะเป็นการโม่น้ำแข็งตัดน้ำแข็งแล้วก็ บรรจุถุงแล้วก็ไปส่งทางสามล้อบ้างไปส่งที่ตู้บ้าง แล้ว
นะคะเพราะว่า ขนมนี้จะบอกเรื่องราวของพิษณุโลก
จองไว้